สดีครับ วันนี้จะพามาดู EV สามร้อย นะครับ เป็นสามล้อที่คันใหญ่นะครับ ใหญ่กว่า EV สองร้อย ที่เรามีมาก่อนหน้านี้นะฮะ ตอนนี้มันเป็นคันใหญ่ขึ้นฮะ เป็น EV สามร้อย นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ EV สามร้อย นะครับ EV สามร้อย ของเรานะฮะ ก็จะถ้าเทียบดูฮะ จากตัว body ด้านด้านข้างนะฮะ ความกว้างนะฮะ ความกว้างนะฮะ เทียบกับในส่วนของ EV สองร้อย นะฮะ จะเห็นค่อนข้างชัดว่ากว้างกว่าพอสมควร แล้วก็ถ้าเทียบกับ EV ร้อย กับตัวนี้นะฮะ EV ร้อย ครับ EV ร้อย กับ สองร้อย นี่ก็คือ สองร้อย จะกว้างกว่านิดนึง แต่พอมาเป็น EV สามร้อย นี่กว้างกว่าเยอะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากว้างกว่าเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวในส่วนของความกว้างนะ เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับ EV สามร้อย นะครับ ตัวฐานเลยนะฮะ ฐานล้อจาก center center ยางจนถึง center ยางนะฮะ ประมาณ เก้าสิบ เซนเลย ประมาณ เก้าสิบ เซนนะฮะ ครับผม เรามาดูเทียบกับในส่วนของฐานล้อของ EV สองร้อย นะฮะ ตัวนี้ประมาณ เจ็ดสิบ เซนเองฮะ ต่างกัน ยี่สิบ เซนเลย ในส่วนของฐานล้อนะครับ แล้วมาดูตัว EV ร้อย นะครับ EV ร้อย นี่แคบกว่าอีกฮะ อันนี้ หกสิบสาม เซน ประมาณ หกสิบสาม เซน ครับผม หกสิบสอง เซน ครับ คือความกว้างแตกต่างกันไล่ลงมาเลยฮะ อันนี้คือกว้างสุดถึง เก้าสิบ เซน แล้วมาดูว่าวัดความยาวความกว้างนะฮะ วัดความกว้าง กว้างสุดเท่าไหร่นะฮะ ลองมาดู กว้างมากนะครับ กว้างสุดประมาณร้อยเซน ความกว้างมากสุดครับ ประมาณร้อยเซนนะฮะ จากขอบยางฝั่งนี้ถึงขอบยางฝั่งนี้นะฮะ หนึ่งร้อยเซนติเมตรครับผม ในส่วนของเรื่องความยาว ความยาวนะฮะ ความยาวประมาณ สองเมตร สองเมตรยี่สิบเซน จะยาวกว่าของ EV สองร้อย ประมาณสักสิบเซน นะ ตัวนี้ซึ่งขนาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่นั่งได้สบายนะครับ ตัวนี้มันเรามาดูฝั่งนี้ฮะ ตัวนี้ได้ล้อขนาดใหญ่เลยนะฮะเป็นล้อวงล้อกระทะสิบนิ้วฮะ วงล้อกระทะสิบนิ้วนะครับยังไม่รวมยางนะครับ ถ้าเทียบกับแปดนิ้วนี่ก็ห่างกันพอสมควร ตัวนี้พอล้อใหญ่นะฮะช่วงล่างเขาจะสูงขึ้นมาจากพื้นพอสมควร อ่าลูกระนาดตามหมู่บ้านหรือทางที่ อ่าคืออาจจะเป็นเนินเป็นอะไรฮะส่วนมากบ้านเราก็จะเป็นหลังเต่าใช่ไหมฮะ หลังเต่าเนี่ยก็คือจะค่อนข้างสูงตัวนี้จะค่อนข้างที่ จะวิ่งผ่านได้สบายนั่งซ้อนสองหรือซ้อนสามเนี่ยฮะ ด้านหลังนั่งสองสามคนนี่ขึ้นหลังเต่าได้ครับ อ่า ตัวนี้ตัวที่นั่งหลังนะฮะพับเป็นกระบะได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพับให้ดู จะเป็นกุญแจล็อกนะฮะ เปิดเข้ามาเลย โอเค อ่ามาดูตรงกระบะนะครับกระบะก็ค่อนข้างใหญ่พิเศษตัวกระบะกว้างเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูเลย ประมาณหกสิบห้าเซนฮะกว้างหกสิบห้าเซน ยาว ยาวประมาณหกสิบเซน ครับผมตัวนี้ได้ลึกอยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เซนนะฮะ แต่จริงๆเราวางของได้ ได้ถึงข้างบนเลย คือถ้าเป็นกล่องก็คือกล่องได้สูงเลย ด้านบนก็คือเป็นเหมือน อ่าที่ที่ว่างนะฮะสามารถวางของชิ้นใหญ่ๆสูงๆวางได้ ครับ โอเคแล้วก็ในส่วนของ ด้านหน้านะฮะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้นะครับ พอจะเห็นไหมฮะ ด้านหน้าจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวหัวเขาเรียกหัวใหญ่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ เดี๋ยวลองมาดูหน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นแบบ แอล อี ดี ฮะหน้าจอแท็บเล็ต ครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับแล้วก็มาดูในส่วนของระบบเบรกระบบล็อกเบรกนะฮะตัวนี้ ก็จะมีล็อกเบรกซ้าย ล็อกเบรกขวา แล้วก็มีล็อกเบรกอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นมือเบรก ด้านล่าง เหมือนรถยนต์เลยครับตัวนี้ ล็อกเบรกเหมือนรถยนต์ กับกันรถไหลนะฮะ อ่า แล้วก็ในส่วนของแฮนด์นะครับลองลองมาดูฝั่งด้านนี้ครับ ในส่วนของแฮนด์นะฮะก็จะมีเรื่อง เปิดไฟหน้าไฟเลี้ยว เหมือนทั่วไปแล้วก็มีแต่เดี๋ยวผมจะเสียบกุญแจลองลองให้ดูดีกว่า ครับผม เดี๋ยวลองเสียบกุญแจดูนะครับ เปิดกุญแจมาหน้าจอติดนะครับ ลองเปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้านะฮะ ตัวนี้กลางวันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะมีสัญญาณเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้เลี้ยวซ้าย นี่เลี้ยวขวานะครับ เสียงแตรนะฮะ ดัง ดังพอประมาณครับ ไม่ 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 ไม่ได้ดังมากรุ่นนี้ สัญญาณไฟถอยนะฮะ อ่า นี่เดินหน้าตัว ดี เดินหน้านะครับ ตัว อาร์ ถอยหลัง เดินหน้าเราก็สามารถปรับได้ สามระดับ เบอร์หนึ่งก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆฮะ เบอร์สองประมาณ ยี่สิบ ปลายๆถึง สามสิบ เบอร์สามนี่จะปล่อยหมดนะฮะ ตัวนี้จะวิ่งได้ถึงประมาณ สี่สิบ เลย ครับผม ในส่วนของชุดด้านหน้าฮะ ก็จะมีประมาณนี้ กับด้านล่างของคนขับจะเป็นที่วางแบตเตอรี่นะฮะ ตัวนี้ก็เปิดดูได้นะครับ ผมลองเปิดให้ดู กุญแจ กุญแจที่ให้มานะฮะ จะมีกุญแจรีโมท และกุญแจเปิดเบาะ และกุญแจสตาร์ท มีอยู่อย่างละสอง อย่างละสองลูกนะครับ แบ่งเป็นสองชุดได้เลยครับ นี่เราเปิดมาดูนะฮะ แบตเตอรี่ก็อยู่ข้างในเนี่ยครับ แบตเตอรี่จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ กับตัวนี้มอเตอร์ มอเตอร์ด้านหลังฮะ จะอยู่เป็นมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ หกร้อย วัตต์ เป็นมอเตอร์ หกร้อย วัตต์นะฮะ จะค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ ใน body นี้ก็ถือว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่ได้ไปนั่งกันหลายๆคนแล้วขึ้นเนินสูงๆไม่มีปัญหาครับ ถ้าวิ่งพื้นเรียบปกติอะไรเงี้ยฮะ นั่งซ้อนด้านหลังนั่งได้สองคนสบายๆ แล้วก็ขึ้นเนินได้ในในเนินที่เป็นเป็นเนินปกติขึ้นได้สบายครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ปลดล็อกเบรกได้เลยครับ ปลดล็อกเบรกซ้ายขวานะฮะ เหยียบเบรกไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาเบรกมือลงครับ เรากดถอยหลัง ลองวิ่งให้ดูนะครับ ต้องกะนิดนึงนะครับเพราะคันมันใหญ่ ครับ ถอยหลังดูนะครับ คล่องตัวอยู่นะครับ ออกตัวจะลักษณะเป็นนุ่มๆออกตัวไม่กระชากมากครับเพราะน้ำหนักตัวอาจจะเยอะ อ่าแต่ก็ไม่อืดนะครับผม ด้านหลังเนี่ยฮะ ระบบการสั่นสะเทือนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ทำมาค่อนข้างดี จะค่อนข้างนุ่มเลย ตัวนี้นะเดี๋ยวผมลองขึ้นไป ขยับไม่ดูอ่ะเดี๋ยวลองลองมาดูฝั่งนี้ฮะดูดูตรงช่วงโช้คหลังนะครับ ฮะ ระบบการสะเทือน ในส่วนของ EV สามร้อย นะฮะทำมาค่อนข้างนุ่มมาก ให้ตัวได้เยอะ ฮะ จะเห็นว่า ช่วงล่างของเขานะครับ จะมีสปริงทั้งหมดสองชุด จะมีสปริงทั้งหมดสองชุดชุดหนึ่งจะเป็นสปริงแยกออกมาจากสปริงที่มีโช้ค นะฮะก็จะเป็นสปริงทั้งหมดสองชุดสี่สี่ตัวสปริงสี่ตัว อ่า นุ่มนะฮะนุ่มนุ่มมาก ครับ ก็ถ้าใคร หา รถสามล้อที่ body ค่อนข้างใหญ่นั่งสบาย แล้วก็นุ่ม ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ครับ โอเค งั้นก็จบการรีวิวเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ